ณหมู่บ้านแมฮวาอันเงียบสงเชิงเขาเจารีในยุคโชซอนแบ็กโดฮอน ช่างตีเหล็กหนุ่มผู้แข็งแกร่ง และจิตใจดีอาศัยอยู่กับแม่ผู้เป็นที่รักชีวิตของชาวบ้านที่นี่แร้นแค้นภายใต้การปกครองอันโหดร้ายของขุนนางจองผู้ปกครองแคว้นและจกวานยองขุนนางอำเภอช่อฉนโดฮอนเป็นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่กำยำใบหน้าคมสันมีแผลเป็นยาวบนแก้มข้างหนึ่งบ่งบอกถึงการฝึกฝนวิชาต่อสู้อย่างหนักเขาเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่ลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยไม่คู่ควรกับหญิงใดวันหนึ่งขณะที่โดฮอนกำลังกลับจากตลาดในเมืองเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเมื่อตามเสียงไปก็พบชายหนุ่มร่างบอบบางคนหนึ่งกำลังถูกคนของจกวานยองไล่ล่าชายหนุ่มคนนั้นสวมชุดสีมอซอใบหน้าซีดเซียวแต่ก็ยังเห็นเขาความงดงามหยุดนะ พวกเจ้าจะทำอะไรโดฮอนตะโกนลั่นพร้อมกับกระโจนเข้าขวาง พวกอันธพาลหันมามองด้วยความโกรธแกเป็นใครอย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นข้าไม่สนว่าพวกเจ้าเป็นใครแต่ข้าไม่ยอมให้พวกเจ้ารังแกคนที่ไม่มีทางสู้โดฮอนกำหมัดแน่นจ้องมองพวกอันธพาลอย่างไม่เกรงกลัวพวกมันเห็นท่าไม่ดีจึงล่าถอยไปเจ้าเป็นอะไรไหมโดฮอนถามชายหนุ่มอย่างอ่อนโยนขัดข้าไม่เป็นไรขอบใจท่านมากชายหนุ่มตอบเสียงแผ่วเบา โดฮอนสังเกตเห็นว่าชายหนุ่มมีท่าทางอิดโรยและมีรอยฟกช้ำตามร่างกายจึงตัดสินใจพาเขากลับไปที่บ้านเพื่อดูแลเมื่อถึงบ้านโดฮอนก็จัดแจงหาอาหารและน้ำให้ชายหนุ่มกินพร้อมกับเตรียมที่นอนให้อย่างดีแม่ของโดฮอนก็เข้ามาช่วยดูแลด้วยความห่วงใยเจ้าชื่ออะไรหรือโดฮอนถามข้าชื่อสอนฮวาชายหนุ่มตอบลังเลเล็กน้อย โดฮอนรู้สึกว่าชื่อนี้ช่างไพเราะและเหมาะกับชายหนุ่มร่างบอบบางคนนี้ยิ่งนักตลอดหลายวันที่ผ่านมาโดฮอนดูแลซอนฮวาอย่างใกล้ชิดเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าซอนฮวามีท่าที่แปลกไปจากชายหนุ่มทั่วไปผิวพรรณของซอนฮวาก็ละเอียดเกินกว่าจะเป็นชายอีกทั้งน้ำเสียงก็หวานใสคืนหนึ่งขณะที่โดฮอนกำลังนั่งมองซอนฮวาที่กำลังหลับไหลอยู่แสงจันทร์สาดส่องกระทบใบหน้าของซอนฮวา เผยให้เห็นความงามที่ซ่อนอยู่ภายใต้คราบสกปรกหัวใจของโดฮอนเต้นแรงเขารู้สึกสับสนกับความรู้สึกของตัวเองเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนในขณะเดียวกันซอนฮวาก็ค่อยๆเปิดเผยความลับของตนเอง ให้โดฮอนฟังนางเล่าว่าแท้จริงแล้ว นางคืออีซอนฮวาบุตรีของขุนนางผู้ถูกใส่ร้ายว่าเป็นกบฏและถูกประหารชีวิตครอบครัวของนางถูกทำลายนางต้องหนีเอาชีวิตรอดและปลอมตัวเป็นชายเพื่อความอยู่รอด เมื่อได้ฟังเรื่องราวของซอนฮวาโดฮอนรู้สึกสงสารและเห็นใจนางจับใจเขาสัญญาว่าจะช่วยนางล้างมลทินให้บิดาและแก้แค้นคนที่ทำลายครอบครัวขององค์นางความใกล้ชิด และความเห็นอกเห็นใจกันทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนาไปอย่างรวดเร็วคืนหนึ่งภายใต้แสงจันทร์ทั้งสองเปิดเผยความรู้สึกในใจต่อกันข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่อย่างที่เห็นแต่ข้าก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองได้โดฮอนสารภาพ ซอนฮวาน้ำตาคลอข้าก็เช่นกันริมฝีปากของทั้งสองประกบกันอย่างดูดดื่มเป็นจูบที่เต็มไปด้วยความรักความโหยหาและความต้องการในค่ำคืนนั้นร่างของทั้งสองก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องทั้งสองมอบความสุขให้แก่กันและกันอย่างเต็มที่เสียงครางแผ่วเบาและเสียงหอบหายใจดังแผ่วๆลมพัดเบาๆราวกับจะเป็นใจเช้าวันรุ่งขึ้นโดฮอนและซอนฮวาก็ยิ่งรักกันมากขึ้น ทั้งสองสัญญากันว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นซอนฮวาเริ่มวางแผนการแก้แค้นนางรู้ว่าจกวานยองเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในแผนการใหญ่และคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือขุนนางจากองค์ผู้ปกครองแคว้นซอนฮวาได้ยินข่าวว่ามีกลุ่มคนที่ต้องการโค่นล้มขุนนางจองอยู่เช่นกันกลุ่มคนเหล่านี้รวมตัวกันอย่างลับๆภายใต้การนำของฮันจีฮุนบัณฑิตหนุ่มผู้มีอุดมการณ์ โดฮอนตัดสินใจพาซอนฮวาไปพบกับฮันจีฮุนเพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มต่อต้านเมื่อได้พบกับฮันจีฮุนซอนฮวาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้เขาฟังฮันจีฮุนรู้สึกเห็นใจในชะตากรรมของนางและยินดีรับทั้งสองเข้าร่วมกลุ่มข้าดีใจที่ได้พบกับพวกเจ้าขุนนางจองมันชั่วช้าเกินกว่าจะปล่อยไว้ ฮันจีฮุนกล่าวข้าจะทำทุกวิธีทางเพื่อช่วยพวกท่านแก้แค้น โดฮอนให้คำมั่น ซอนฮวารู้สึกขอบคุณในความช่วยเหลือของโดฮอนและฮันจีฮุน นางเริ่มมีความหวังว่าสักวันหนึ่ง นางจะสามารถล้างมลทินให้บิดาและนำความยุติธรรมกลับคืนมาได้แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่โดฮอนและซอนฮวากำลังวางแผนการกันอยู่จกวานยองก็ส่งคนมาจับตัวโดฮอนไปปล่อยข้านะพวกเจ้าต้องการอะไรโดฮอนตะโกนหุบปากแกต้องไปกับข้าพวกอันธพาลต่อ โดฮอนถูกจับตัวไปขังไว้ในคุกใต้ดินของคฤหาสน์จกวานยองซอนฮวารู้ข่าวก็ตกใจมาก นางรีบไปขอความช่วยเหลือจากฮันจีฮุนท่านจีฮุนช่วยโดฮอนด้วยซอนฮวาร้องขอข้ารู้ข้าจะหาทางช่วยเขาเอง ฮันจีฮุนปลอบในคืนนั้นเองขณะที่ซอนฮวาและฮันจีฮุนกำลังปรึกษาหารือกันอย่างลับๆโดฮอนก็สังเกตเห็นว่าซอนฮวาและฮันจีฮุนดูสนิทสนมกันเกินไป โดฮอนเริ่มรู้สึกหึงหวงและสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งสองเขาไม่รู้ว่าซอนฮวากำลังวางแผนอะไรอยู่ความสงสัยและความหึงหวงทำให้โดฮอนเริ่มระแวงซอนฮวาเขาไม่กล้าถามนางตรงๆเพราะกลัวว่านางจะโกรธในคุกใต้ดินโดฮอนถูกทรมานอย่างหนักจกวานยองต้องการให้เขาบอกที่ซ่อนของซอนฮวาและเปิดเผยแผนการของกลุ่มต่อต้านบอกมา เจ้าซ่อนผู้หญิงคนนั้นไว้ที่ไหนจกวานยองตะคอก ข้าไม่รู้ข้าไม่รู้จักผู้หญิงที่เจ้าพูดถึงโดฮอนปฏิเสธแม้จะเจ็บปวดแทบขาดใจจกวานยองโกรธจัดสั่งให้ทหารทรมานโดฮอนหนักขึ้นไปอีกโดฮอนถูกเฆี่ยนตีถูกทุบด้วยกระบองถูกราดด้วยน้ำร้อนอากอกอ โดฮอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดแต่ถึงแม้จะเจ็บปวดปางตายโดฮอนก็ไม่ยอมปริปากพูดเขาคิดถึงซอนฮวาใบหน้าอันงดงามของนางรอยยิ้มของนางเสียงหัวเราะของนาง ข้าจะไม่มีวันทรยศเจ้าซอนฮวาโดฮอนพึมพำในขณะเดียวกันซอนฮวาและฮันจีฮุนก็กำลังวางแผนการอย่างรอบคอบเพื่อช่วยโดฮอนออกมาจากคุกเราต้องรีบช่วยโดฮอนออกมาก่อนที่เขาจะถูกฆ่าซอนฮวากล่าวด้วยน้ำเสียงกังวลข้ารู้ แต่เราต้องระวังให้มาก โจกวานยองมีกำลังคนมากมายฮันจีฮุนเตือนเราจะบุกเข้าไปในคุกตอนกลางคืน ตอนที่พวกยามเผลอซอนฮวาเสนอ มันเสี่ยงเกินไป แต่เราไม่มีทางเลือกอื่นฮันจีฮุนเห็นด้วยคืนนั้นซอนฮวาและฮันจีฮุนนำกลุ่มคนจำนวนหนึ่งลอบเข้าไปในคฤหาสน์ของจกวานยองพวกเขาจัดการกับพวกยามอย่างเงียบเชียบและบุกเข้าไปในคุกใต้ดินเมื่อซอนฮวาเห็นโดฮอนอยู่ในสภาพสะบักสะบอมนางก็แทบจะร้องไห้ออกมาโดฮอน เจ้าเป็นอะไรไหมซอนฮวาร้องเรียกโดฮอนเงยหน้าขึ้นมอง เมื่อเห็นว่าเป็นซอนฮวา เขาก็ดีใจจนแทบจะพูดไม่ออก ซอนฮวาเจ้ามาช่วยข้าซอนฮวาและฮันจีฮุนช่วยกันแก้มัดโดฮอนและพาเขาหนีออกจากคุกแต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะหนีออกไปจกวานยองก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกองกำลังทหารพวกเจ้าจะหนีไปไหน จกวานยองตะโกนการต่อสู้จึงเกิดขึ้นโดฮอนแม้จะบาดเจ็บแต่ก็ยังคงต่อสู้อย่างสุดกำลังเขาใช้ท่อนเหล็กที่หลุดออกมาจากพันธนาการฟาดใส่ศัตรูอย่างไม่ยั้ง ซอนฮวาเองก็ไม่ได้อยู่เฉยนางใช้ดาบสั้นที่พกติดตัวมาฟาดฟันศัตรูอย่างคล่องแคล่วฮันจีฮุนและกลุ่มคนของเขาก็ต่อสู้อย่างกล้าหาญการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณในที่สุดกลุ่มของโดฮอนก็สามารถฝ่าวงล้อมของทหารออกมาได้พวกเขาหนีเข้าไปในป่าและมุ่งหน้าไปยังที่ซ่อนลับของกลุ่มต่อต้านเมื่อถึงที่ซ่อนทุกคนก็ได้รับการรักษาพยาบาล โดฮอนได้รับการดูแลจากซอนฮวาอย่างใกล้ชิด นางทำแผลให้เขาด้วยความอ่อนโยนข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องเจ็บตัวซอนฮวากล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าไม่เป็นไรข้าไม่เป็นไรโดฮยอนตอบเขาจ้องมองเข้าไปในดวงตาของซอนฮวาและเห็นความรักความห่วงใย ที่มีให้เขาอย่างเต็มเปี่ยมความสงสัย และความหึงหวงที่เคยมีในใจของโดฮอนก็มลายหายไปเขาตระหนักว่าซอนฮวารักเขาเพียงคนเดียวและนางไม่มีวันทรยศเขา หลังจากที่โดฮอนหายดีแล้วกลุ่มต่อต้านก็เริ่มวางแผนการขั้นต่อไปพวกเขาตัดสินใจที่จะบุกโจมตีคฤหาสน์ของขุนนางจองเพื่อโค่นล้มอำนาจขององค์เขาโดฮอนและซอนฮวาเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วยการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดยิ่งกว่าครั้งก่อนทหารของขุนนางจองมีจำนวนมากกว่าและมีอาวุธที่ทันสมัยกว่าแต่กลุ่มต่อต้านก็ไม่ย่อท้อพวกเขาต่อสู้อย่างสุดกำลังด้วยความหวังที่จะปลดปล่อยบ้านเมืองให้เป็นอิสระ โดฮอนใช้พละกำลังและวิชาต่อสู้ที่เขามีเข้าห้ำหั่น กับศัตรูอย่างไม่คิดชีวิตเขาฟาดฟันศัตรูด้วยท่อนเหล็กคู่ใจล้มศัตรูไปนับสิบซอนฮวาเองก็ต่อสู้อย่างกล้าหาญไม่แพ้กัน นางใช้ดาบสั้นฟาดฟันศัตรูอย่างรวดเร็วและแม่นยำในที่สุดกลุ่มต่อต้านก็สามารถบุกเข้าไปในคฤหาสน์ของขุนนางจองได้สำเร็จโดฮอนเผชิญหน้ากับขุนนางจองแกคือคนที่ทำลายครอบครัวของซอนฮวา โดฮอนตะโกนด้วยความโกรธแค้น ฮ่าฮ่า แล้วแกจะทำอะไรข้าได้ขุนนางจองหัวเราะเยาะโดฮอนไม่พูดอะไรอีก เขาพุ่งเข้าใส่ขุนนางจองด้วยความเร็วสูงทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดฮอนใช้ท่อนเหล็กฟาดใส่ขุนนางจองอย่างไม่ยั้งขุนนางจองพยายามป้องกันตัว แต่ก็ต้านทานพละกำลังของโดฮอนไม่ไหวในที่สุดโดฮอนก็สามารถเหวี่ยงขุนนางจองลงกับพื้นได้สำเร็จเขาเงื้อท่อนเหล็กขึ้นสูง เตรียมที่จะฟาดลงไป แต่แล้วซอนฮวาก็ร้องห้ามโดฮอนอย่าโดฮอนชะงักให้ข้าเป็นคนจัดการเองซอนฮวากล่าวนางเดินเข้าไปหาขุนนางจองด้วยสีหน้าเย็นชาข้าจะให้โอกาสเจ้าสารภาพความผิดทั้งหมดและขอขมาต่อดวงวิญญาณของพ่อข้าขุนนางจองมองซอนฮวาด้วยความหวาดกลัวเขารู้ว่านางจะไม่ไว้ชีวิตเขาข้ายอมรับผิดข้าขอโทษขุนนางจองกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ซอฮวายกระดาบขึ้นจงรับผลกรรมที่เจ้าก่อไว้ซะ ดาบของซอนฮวาฟาดลงไปปลิดชีพขุนนางจองเมื่อขุนนางจองตายแล้วกลุ่มต่อต้านก็ได้รับชัยชนะบ้านเมืองกลับคืนสู่ความสงบสุขโดฮอนอและซอนฮวาได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษและวีรสตรีทั้งสองแต่งงานกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพ่อของซอนฮวาได้รับการล้างมลทินและได้รับการยกย่องให้เป็นขุนนางผู้ซื่อสัตย์ โดฮอนได้รับแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่ดูแลความสงบสุขของบ้านเมืองเขาและซอนฮวาช่วยกันสร้างบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ ให้เป็นสังคมที่ยุติธรรมและสงบสุข